ผมว่าต้องมีรีแมตช์แน่เลย น่าจะเป็นนัดสุดท้าย สุดยอด
อ่าแล้วก็เป็นทางด้านดารุณา นะฮะ ขึ้นนำไปก่อนนะฮะ เป็นสองประตูต่อหนึ่ง
มั่นใจหนู
อ่าแล้วก็เป็นทางด้านนะฮะ ดารุณาราชบุรีนะฮะเข้ารอบ เป็นที่หนึ่งของสายนะฮะ ส่วนทางด้านราชันมังกรนะฮะ ก็เข้ารอบเช่นเดียวกันนะฮะแต่เข้าเป็นที่สองของสายนะฮะ